สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนั้นมาดู skin ใหม่ของยูจินั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะผ่านตามเพจต่างๆนะครับผมนะเกี่ยวกับการอัปเดต ROV นะครับผมนะคือ skin ใหม่เข้ามาแล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้วแต่วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นมาดูการเปรียบเทียบนะฮะสำหรับ2เกมนี้นะเกมต้นฉบับของเกม ROV ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็คือ สองเกมนี้เอฟเฟกไหนนะฮะมันจะสุดมากกว่ากันนะแต่ถ้าให้เดาก็คือก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันน่าจะเป็น HoK อยู่แล้วเพราะว่า HoK เขาใช้ Unreal Engine 4 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ROV เรายังใช้แบบเยอะเขาเรียกว่า Unity อยู่เลยนะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ใครมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะอันนี้ก็โอเคสำหรับโกโจนะครับผมนะฮะ skin โกโจยังไม่มานะฮะยังไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับนะมันจะเข้ามา2ช่วงนะครับผมนะเหมือนซอสอาร์คอันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่แบบว่ามันจะมี collab ครั้งหนึ่งแล้ว collab ครั้งที่2นะฮะแต่ว่าโกโจยังไม่มานะตอนนี้นะฮะมาแค่ยูจิกับเทลนะครับผมนะซึ่งไอเทลผมแบบ ผิดคาดมากนะตอนแรกผมก็นึกจะเป็นตัวไอแล้วตัวตอกตะปูนะผมจำชื่อไม่ได้นะตัวผมสีเหลืองนะครับผมนะแต่ว่ามันมาเป็นแนวคอสเพย์นะฮะก็ถือว่าได้อยู่นะก็สวยดีนะครับผมนะอันนี้ โอเคนี่ฮะเรามาเปรียบเทียบกันดูแบบชัดๆเลยนะครับผมนะอย่างที่เห็นเลยก็ เนี่ยฝั่งขวานะครับผมนะฮะจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรของ ROV นะฝั่งซ้ายเป็นของ HoK นะครับผมนะฮะก็นี่ครับผมดูเอฟเฟกต์ดิเอฟเฟกต์ผมมองว่า HoK มันเอฟเฟกต์ดีกว่าเยอะเลยนะแต่ว่า ROV มันแบบค่อนข้างที่จะแบบมันลอยนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะดูดิ แต่ว่าผมชอบ ROV ตรงที่ว่าสีมันเข้มกว่าด้วยนะครับผมนะตรงออร่าอะไรประมาณนี้นะก็สังเกตดูนะครับผมนะประมาณนี้ ดูดิเนี่ย ulti นะฮะผมชอบ ulti ของทาง HoK มากกว่านะมันดูแบบว่าเอฟเฟกต์มันดูเยอะดีอะดูดำทมิฬดีนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้คือ ท่า เฮ้ยท่าอะไรวะเนี่ยมั่วหมดเลยเฮ้ยดูไม่ทัน <laughs> อันนี้คือท่า warp นะครับผมเนี่ย อ๋อนี่ มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากนะแต่เอฟเฟกต์ไม่รู้อ่ะมันก็ผมรู้สึกว่าสี ROV มัน ดูชัดกว่านะเอาจริงๆป่ะนี่แอนิเมชันท่าเดินนะครับผมนะ เนี่ย อันนี้แอนิเมชันท่าทาง ประมาณนี้โอเคเราไปดูกันใหม่ดีกว่าฮะเมื่อกี้แม่งดูไม่ทันนะเร็วจัดนะอันนี้ผม slow มานะครับผมนะอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะก็แบบผมรู้สึกว่าฝั่งของ HoK คือเอฟเฟกต์มันสวยกว่าจริงๆนะเว้ยทุกคนนะฮะลองดูดีๆนะครับผมนะ ดูดิเอฟเฟกต์ของ HoK ของ ROV แบบว่าสีมันจางมากอะทุกคน <laughs> สีมันจางจัดอะทุกคนดูดิ ต่อไปนะฮะได้เป็น skill 2นะครับผมนะเห็นว่า skill 2ฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งของ HoK นะครับผมนะไอ้ที่ผมตัดคลิปมา slow แม่งไม่เท่ากันนะดูดิแม่ง ROV แม่งไป2 skill ละ เนี่ยดูของ HoK พุ่งปุ้มดูดิของ HoK แบบ เอฟเฟกต์มันเยอะกว่าจริงด้วยของ ROV มันจะเป็นแบบฝุ่นขาวๆแทนนะสังเกตดูนะครับแล้วมันจะเอาแบบเอาฝุ่นขาวๆมากบอ่ะแต่ของ HoK มันแบบว่า น้ำเนื้อเลยดูดิประมาณนี้นะครับผมนะ อันนี้ของ skill 2อันนี้ต่อไปนะเป็น ulti นะครับผมนะฮะดูกัน เฮียดูดิ เฮียแค่ ulti ก็รู้แล้วทุกคนว่า HoK แบบของจริงอ่ะคือแบบว่าเอฟเฟกต์มันอลังการกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าของ ROV เรามันค่อนข้างที่จะแบบ มันใช้ฝุ่นขาวเยอะไปหน่อย <laughs> ฝุ่นมากบอะไรเงี้ยนะครับผมนะ โอ้ slow จัดเลยกูเฮ้ยกู slow เลยขนาดนั้นวะน่ะกลัวดูไม่ทันจัดอ่ะ ดู ulti ฮะดูดิดูกันอีกรอบฮะโอ้โห HoK แบบกินขาดจริงๆว่ะสำหรับเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ว่า ไอเอฟเฟกต์รอบตัวเนี่ยผมมอง ROV มันสวยกว่านะดูดิของ HoK มันดูบางๆเกินเลยดูดิบางจัดอะของ ROV มันดู ชัดดีฮะ นี่ตีปกติครับผมตีปกติ ของ ROV ดูดิอ๋อเป็นฝุ่นขาว ซะส่วนใหญ่อะแต่ถ้าเป็น HoK มันจะมีแบบสีดำเข้ามาปะปนด้วยนะ อันนี้ เนี่ย HoK ulti แล้วกูผมตัดคลิปมาไม่เท่ากันนะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยตัดคลิปมาไม่เท่ากันอะเขาเพิ่งทำแนวนี้ครั้งแรก โอ้ ดูดิ โอ้ ROV กูยังซัดไม่จบเลยดูดิ HoK ยืนนิ่งนะทุกคน ต่อไปเป็นไร นี่ต่อไปมันซัดยาวเลยเหรอ <laughs> HoK กูตัดมาทำไมเนี่ยยืนนิ่งทำไมวะน่ะ <laughs> เฮ้ย นี่ ulti ปั๊มโหเป็นไง HoK แบบสวยกว่าเยอะเลยฮะ HoK แต่ว่าเอฟเฟกต์รอบตัวของ ROV แม่งสวยกว่านะจริงๆเนี่ยเรามาดูเอฟเฟกต์การตีของ HoK กันดีกว่านะครับนะแล้วลองมาเปรียบเทียบของ ROV ดูนะครับผมนะดูดิของ HoK เวลาตีปกติมันจะมีเอฟเฟกต์สีดำช่วยด้วยนะ ดูดิที่ ulti ดูดิมันจะมีเอฟเฟกต์การตีปกติสีดำด้วยนะใช่ป่าวะลองดูฮะ เนี่ยป่ะมันจะมีสีดำมานิดนึงนะแต่ถ้าเป็น ROV มันก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับผมนะอันนี้คือมัน ulti อยู่นะครับผมนะของอัน ROV ที่เป็นสีน้ำเงิน เนี่ยป่ะเห็นป่ะตีปกติของ ROV เป็นสีขาวเลยแต่ของ HoK แล้วมันจะมีแบบกรอบดำๆนิดนึงนะครับผมนะดูเอฟเฟกต์ดีเหี้ยของ HoK ดูดิ อันนี้น่าเป็น ulti อะของ HoK หรือเปล่ามันก็ ulti เหมือนกันนี่หว่าทั้งคู่เลย อ๋อเนี่ยตีปกติของ HoK ฮะก็จะเป็นขาวแซมๆดำนิดนึง เนี่ยถ้า warp นะครับผมนะถ้า warp นี่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมนะสังเกตดูนะแต่ว่า TB ของ HoK ใหญ่กว่านะครับผมนะงบเยอะกว่าเกี่ยวอะไรเปล่าวะ <laughs> เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับผมนะ สำหรับท่า warp ดูออร่าฮะรอบนี้ก็ไม่แตกต่างกันมากนะแต่ว่าถึง HoK จะมีท่า warp เยอะกว่าก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่ท่า warp ดิเอฟเฟกต์เยอะกว่านะแต่ก็ ผมไม่ติดนะอันนี้มันก็ไม่แตกต่างกันมากอะดูดิ ไม่แตกต่างกันมากฮะถือว่าใช้ได้เลยผมชอบสีของ ROV นะสี ROV แม่งสดกว่านะของ HoK มันดูแบบจืดๆไปนะเอาจริงปะ เนี่ย นี่ โอเคฮะท่าเดินนะครับผมนะเป็นท่าแอนิเมชันนะครับผมนะในการหันหลังเอามือไขว้หลังฮะประมาณนี้ อ๋อ เฮีย เป็นไงอันนี้ก็ไม่แตกต่างกันนะครับผมนะแต่ผมรู้สึกว่าโมเดลของ HOK มันดูแบบ ก็ไม่ต่างกันนี่หว่า <laughs> ก็ไม่ต่างกันนะเอาจริงปะ ไม่ต่างกันนะโมเดล เนี่ยผมสำหรับท่าเดินนะครับผมนะฮะ ต่อไปนะเป็นท่าแอนิเมชันนะตอนอยู่เฉยๆนะครับผมในนี้ เนี่ยเป็นการโดดแยบนะครับผมนะวอร์มพื้นที่ เขาเรียกว่า อุ้ย เนี่ยก็ไม่มีอะไรละน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ ท่าทางนะครับผมนะหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้อีกรอบนะครับนะดูแบบชัดๆกันนะครับผมนะแบบว่าไม่ต้อง slow ขนาดนี้นะแบบฟังเสียงมันด้วยกันละกันนะคนเพราะเสียงมันค่อนข้างจะหนวกหูมากนะ2คลิปอะเดี๋ยวรอดู
面白い。やってんや。大丈夫。怪我しても死んないよ。
ああ、食いしばれ。ポテチとコーラでしょ。
ああ、なんか大役っぽいけど、なんとかなんべ。